วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบสอง ปีก่อน เรื่องของหญิงสาวที่ชื่อว่าคุยอ คือเธอต้องเจอกับความตายที่มันน่ากลัวมากๆเลยนะ แค่เพราะคำสัญญาเรื่องแต่งงานที่มันไปผูกกับความเชื่อโบราณนะครับ อาการแบบนี้ยังไงก็ไม่รอด บอกลากันได้เลย โอ้โห แค่ฟังก็ขนลุกแล้วเนอะ นี่เป็นคำพูดของหมอผีครับ ที่มันไม่ใช่แค่การวินิจฉัยโรคธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญที่ไม่มีใครคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นจริง ครับคำมั่นสัญญาแห่งการวิวาห์เรื่องมันเริ่มที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลมากๆครับ ที่นั่นมีหญิงสาวอายุแค่ สิบห้า ปี ชื่อเคียว เธอกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายที่เธอรัก ชื่อภูแซ ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะดีนะ จนกระทั่งมีผู้ชายอีกคนโผล่เข้ามา ใช่แล้วครับ ผู้ชายคนนั้นคือเมซอน ที่ดันเป็นเพื่อนสนิทของภูแซซะด้วย คือเมซอนเนี่ยเข้ามาขวางเลยนะ มาขอร้องอ้อนวอนให้คอยอเปลี่ยนใจมาแต่งงานกับเขาแทน แต่พอคอยอปฏิเสธแบบเด็ดขาดเท่านั้นแหละ เรื่องมันก็เริ่มจะแย่ลงเรื่อยๆเลยครับ พอเรื่องมันชักจะไปกันใหญ่ ชาวซึ่งเป็นพี่ชายของเคยอก็ทนดูไม่ได้สิครับ เขาก็เลยต้องเข้ามาปกป้องน้องสาว แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า การเข้ามาช่วยของเขาเนี่ยแหละ ที่กลายเป็นชนวนของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้มันอยู่ที่ความเชื่อที่เรียกว่าผิดผีนี่แหละครับ คือมันเป็นกฎเหล็กของหมู่บ้านเลยนะว่า ผู้ชายผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานกันเนี่ยห้ามถูกเนื้อต้องตัวกันเด็ดขาด ถ้าใครทำผิดกฎก็มีทางเดียวคือต้องโดนจับแต่งงานกันเท่านั้น แล้วความเชื่อนี้นี่แหละครับ ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทำลายชีวิตของคยอ เอาละครับ มาถึงกลลวงของหมอผี ตอนแรกก็นึกว่าเรื่องจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย ผู้นำทางความเชื่อของหมู่บ้าน หรือหมอผีนี่แหละ ดันกลายมาเป็นตัวร้ายคนสำคัญ ที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คืออีกแค่ ห้า วันจะถึงงานแต่งงานอยู่แล้วนะ อยู่ๆหมอผีก็มาประกาศบอกว่ายกเลิกงานแต่ง แล้วเหตุผลที่แกอ้างก็คือคอยอทำผิดผี เพราะตอนที่ทะเลาะกันวันนั้นน่ะ เมซอนไปคว้าแขนเธอเข้าให้ โอ้โห ไม่มีใครคิดเลยว่าจะมาไม้นี้ แล้วดูพิธีที่หมอผีจัดฉากขึ้นมานะครับ คือคยอกต้องเอาไก่ สิบ ตัว หมู สอง ตัวมาทำพิธี แล้วต้องเชือดให้มันแค่บาดเจ็บนะ ห้ามฆ่า ให้มันเลือดออกทุรนทุรายไปอย่างนั้นน่ะ จากนั้นหมอผีก็จะอ่านลายเลือดที่กระเซ็น ถ้าเลือดสัตว์คนละชนิดมันไหลมาปนกัน ก็แปลว่าผีไม่ให้อภัย คือฟังดูก็รู้แล้วค่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ยังไงคยอกก็ต้องผิดอยู่แล้ว มันไม่ยุติธรรมเลยจริง ๆ พี่ชายของคายโยเนี่ย ชาวเนี่ยเขาก็สงสัยอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาก็เลยแอบไปดูที่บ้านหมอผี แล้วก็เจอจนได้ หมอผีกำลังนั่งก๊งเหล้าอยู่กับไอ้เมสัน แค่นั้นละครับ ชาวก็รู้ทันทีเลยว่าน้องสาวของเขากำลังโดนเล่นงานเข้าให้แล้ว แน่นอนว่าพอเจอแบบนั้นชาวก็เดือดสิครับ เขาบุกเข้าไปซัดทั้งหมอผีทั้งเมซอนเลย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำสาปแช่งจากปากหมอผีที่ว่า กูจะส่งผีไปฆ่ามึง ทั้งพี่ทั้งน้องเลย โห ฟังแล้วขนลุกเลยนะ และแล้วคำสาปสยองขวัญก็เริ่มขึ้นครับ หลังจากวันนั้นไม่นานคำสาปของหมอผีก็เริ่มทำงานจริง ๆ ไม่ใช่แค่คนในหมู่บ้านเริ่มเกลียดครอบครัวนี้นะ แต่อาการของคยอก็เริ่มทรุดลงอย่างรวดเร็ว แบบน่ากลัวมากๆ มาลองดูไทม์ไลน์อาการของเธอกันนะครับ วันแรกเนี่ยคอยเริ่มมีไข้สูงแล้วท้องก็บวมเป่งแบบผิดปกติเลย พอผ่านไป สิบสี่ วัน เธอเริ่มอาเจียนออกมาเป็นของเหลวที่กลิ่นเหมือนเนื้อเน่าๆอะครับ แล้วก็มีตุ่มเหมือนสิวขึ้นเต็มตัวเลย พอถึงวันที่ สิบเจ็ด ตอนที่ครอบครัวกำลังพยายามพาเธอไปหาคนช่วย อยู่ๆ ก็มีของแหลมๆสีขาวๆเริ่มแทงออกมาจากตุ่มพวกนั้นนะครับ แล้วแค่วันต่อมาวันที่ สิบแปด ของแหลมๆนั้นก็โผล่ออกมาชัดเจนเลย มีทั้งหนองทั้งของเหลวเหม็นๆไหลออกมาตลอดเวลา มันน่ากลัวมากจริง ๆ คือจนตรอกแล้วจริง ๆ นะครับ ครอบครัวก็เลยตัดสินใจกลับไปหาหมอผีคนเดิมอีกครั้ง ไปขอความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไร คือเสียงหัวเราะเยาะครับ หมอผีปฏิเสธที่จะดูอาการของเธอแบบไม่ใยดีเลย มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยว่าพวกเขาไม่เหลือใครแล้วจริง ๆ การเปิดเผยอันน่าสลด ในเมื่อหมดหนทางแล้วจริง ๆ ครอบครัวของคยอก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่เป็นความหวังสุดท้ายครับ คือแบกร่างของคยอที่ใกล้จะหมดลมหายใจแล้ว เดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไกลออกไปถึง สาม วัน เพื่อไปหาหมอผีที่นั่น แต่ความหวังสุดท้ายนั้นมันก็พังทลายลงครับ หมอผีคนที่สองเนี่ยแค่เหลือบมองแวบเดียวเท่านั้นแหละ เขาก็บอกเลยว่ามันสายเกินไปแล้ว เคียวมีทางรอดและจะเสียชีวิตในวันพรุ่งนี้แน่นอน คือมันเป็นคำพูดที่ดับความหวังทุกอย่างเลยครับ แล้วหมอผีก็แนะนำว่าเพื่อไม่ให้คำสาปมันแพร่กระจายไปมากกว่านี้ ต้องเผาร่างของคยอเท่านั้น ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ขัดกับประเพณีของหมู่บ้านมากๆนะครับ ปกติเขาจะฝังกัน แต่นี่เป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวด แต่ก็ต้องทำเพื่อกักขังคำสาปเอาไว้ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะหลังจากที่เผาร่างของเธอแล้ว ในกองเถ้าถ่านนั้น พวกเขาไปเจออะไรบางอย่างเข้า อะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวยิ่งกว่า และเป็นคำตอบว่าอะไรกันแน่ที่ทรมานเธออยู่ข้างในร่างกาย มากกว่า ห้าสิบ ตัวเลขนี้คือจำนวนของสิ่งที่พวกเขาเจอในเถ้ากระดูกของคยอ มันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ เศษกระดูกไก่แหลมๆครับ มากกว่า ห้าสิบ ชิ้น นี่คือสิ่งที่ทิ่มแทงออกมาจากร่างกายของคยอ เป็นการยืนยันเลยว่ามนต์ดำที่หมอผีคนนั้นทำมันมีอยู่จริง ๆ และกระดูกพวกนี้มันงอกออกมาจากข้างในตัวของเธอเอง เอาละครับ การล้างแค้นและความเชื่อ เมื่อความจริงทุกอย่างมันปรากฏแล้ว การแก้แค้นก็ต้องเริ่มขึ้นสิครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าบทสรุปของเรื่องนี้เป็นยังไง แล้วไอ้คำสาปชั่วร้ายเนี่ยมันทำงานได้ยังไงกันแน่ หมอผีคนที่สองเขาอธิบายให้ฟังครับ ว่าคำสาปนี้มันมีสองส่วนนะ ส่วนแรกเนี่ยมันพุ่งเป้าไปที่ชาวพี่ชาย โดยใช้รองเท้าของเขาที่ถูกขโมยไปทำคุณไสยใส่ส่วนที่สองอันนี้โหดมาก คือมนต์โลหิตที่ทำใส่คอยอโดยตรง โดยใช้เลือดจากบาดแผลที่เมซอนกรีดแขนตัวเองด้วยความเกลียดชัง เป็นเชื้อ เป็นแผนที่มันโหดร้ายมากๆครับ และบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ชาวเนี่ยพอได้รับการรักษาจนหายดี เขาก็กลับไปที่หมู่บ้านพร้อมกับพ่อเลยครับ แล้วก็ไปเผชิญหน้ากับหมอผีแล้วก็เมซอนซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับสารภาพหมดเลย แล้วพอไปดูที่แขนของเมซอนนะ เต็มไปด้วยรอยกรีดเป็นสิบสิบแผลเลยครับ คือตามกฎหมู่บ้านเนี่ยห้ามฆ่าคนใช่ไหมครับ ทั้งสองคนก็เลยโดนชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์แล้วก็เนรเทศออกจากหมู่บ้านไปตลอดกาล ก็ถือว่าเป็นจุดจบที่สะสมกับสิ่งที่ทำลงไปนะ เรื่องราวทั้งหมดของขยอก็จบลงตรงนี้นะครับ แต่ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้เหมือนกันนะว่า เมื่อผู้นำทางจิตวิญญาณที่ทุกคนเชื่อถือ กลับเป็นคนโกหกเสียเอง แล้วแบบนี้ดวงวิญญาณจะลงโทษใครกันแน่ เมื่อศรัทธาถูกเอามาใช้เป็นอาวุธทำร้ายคนอื่น ความยุติธรรมมันจะมาจากไหนได้ ก็เป็นเรื่องที่น่าเก็บไป